ลบโลโก้ TikTok หรือลายน้ำในวิดีโอของ TikTok ทำได้ไหมคะ ได้ค่ะ วิธีง่ายๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iOS หรือ Apple นะคะ สามารถที่จะเข้าไปใน App Store ค่ะ แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TikSaver นะคะ เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จแล้วค่ะ เข้าไปในแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ เลือกหาวิดีโอที่เราชื่นชอบนะคะ เข้าไปคัดลอกลิงก์ของวิดีโอนั้นค่ะ จากนั้นนำลิงก์ที่คัดลอกค่ะ ไปวางในแอปพลิเคชัน TikSaver นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะสามารถที่จะดาวน์โหลดวิดีโอค่ะของ TikTok ออกมาโดยที่ไม่ติดโลโก้ TikTok หรือลายน้ำค่ะสำหรับเพื่อนๆที่มี Android นะคะ ใช้โทรศัพท์ Android นั้นสามารถเข้าไปดาวน์โหลดค่ะแอปพลิเคชันใน App Store ค่ะ โดยแอปพลิเคชันนั้นชื่อว่า TikTok Downloader นะคะ โดยใช้โดยวิธีการใช้งานค่ะ คล้ายกันนะคะ ก็คือการที่เราเข้าไปในแอป TikTok ค่ะ ไปเลือกหาวิดีโอที่ชื่นชอบค่ะ แล้วก็ Copy คัดลอกลิงก์ออกมานะคะ แล้วก็เข้าไปวางลิงก์ที่คัดลอกนั้นในแอปพลิเคชัน TikTok Downloader นะคะ หลังจากนั้นค่ะ แอปพลิเคชันก็จะลบโลโก้หรือลายน้ำให้นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะสามารถที่จะดาวน์โหลดวิดีโอค่ะของ TikTok ออกมาโดยที่ไม่มีโลโก้ของ TikTok หรือลายน้ำเพื่อนำไปใช้งานในอนาคตได้เลยนะคะ
Every sunrise is just for you.